สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่สำคัญมากๆนะคะ ส่งผลต่ออนาคตของสังคมไทยเราเลย ก็คือเรื่องการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็ก ๆ เยาวชนของเรานี่แหละค่ะ เรามีแหล่งข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมากเป็นคู่มือสำหรับคุณครูเลยนะคะ ชื่อว่ารู้คิดรู้ทัน ป้องกันยาเสพติด หรือ Be Smart Say No to Drugs คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือไอแนวทางการให้วัคซีนชีวิตผ่านทักษะต่างๆ ในคู่มือเนี่ย มันจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็ก ๆ ได้จริงไหม แล้วมันทำยังไงกันแน่คะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เอ่อคู่มือเล่มนี้นะครับ ถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญเลย มันเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานหลักๆนะครับ อย่างปปสสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนี่แหละครับ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกหลายด้านเลย เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือเออการเอาความรู้เรื่องยาเสพติดมาบวกกับการพัฒนาทักษะชีวิต คือให้มันเข้าไปอยู่ในการเรียนการสอนในโรงเรียนแบบเป็นระบบจริง ๆ จังๆครับ ซึ่งมันก็จะต่างจากเมื่อก่อนที่อาจจะเน้นแค่บอกว่ายาเสพติดมันมีโทษยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ คือเปลี่ยนจากการแค่บอกโทษมาเป็นสร้างทักษะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าแค่รู้ว่าอันตรายมันอาจจะยังไม่พอ แต่ต้องมีเครื่องมือข้างในใจเด็กเองด้วย เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์จริง
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย แนวคิดหลักคือเรายอมรับก่อนว่าเด็กกับเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะ แล้วการป้องกันที่ดีที่สุด คือต้องเริ่มแต่เนิ่นๆ แล้วก็ต้องทำรอบด้านด้วย คือให้ความรู้เรื่องโทษ เรื่องภัย อันนั้นจำเป็นครับ แต่ว่ามันไม่พอ ต้องเสริมด้วยสิ่งที่เรียกว่าทักษะชีวิตหรือ life skills เนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เด็กๆเขาเอ่อใช้ชีวิตนำทางชีวิตไปได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ต้องปรับให้เข้ากับพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัยด้วยนะครับ ไม่ใช่สอนเหมือนกันหมด
ค่ะคำว่าทักษะชีวิตนี่ฟังดูสำคัญมากเลยนะคะ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่า ในบริบทของการป้องกันยาเสพติดเนี่ยมันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ในคู่มือนี้เขาสรุปแก่นๆไว้เลยนะครับ มี สี่ ด้านหลักๆ หนึ่งก็คือการตระหนักรู้แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ในคนอื่นด้วย สอง คือการคิดวิเคราะห์การตัดสินใจ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สาม. การจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ความเครียดต่างๆ และ สี่ คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่น ซึ่งอันนี้รวมถึงทักษะการสื่อสารการปฏิเสธด้วยนะครับ
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วทักษะพวกนี้มันไปเชื่อมโยงกับการป้องกันยาเสพติดในทางปฏิบัติได้ยังไงคะ อย่างเช่น การเห็นคุณค่าในตัวเองมันจะช่วยป้องกันเรื่องยาได้ยังไงคะ
อ๋อ มันเชื่อมกันชัดเจนมากครับ ยกตัวอย่างเลยนะ อย่างเด็กที่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย เขาก็จะมีความภูมิใจในตัวเองใช่ไหมครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาการยอมรับด้วยวิธีผิดๆ หรือไปพึ่งยาเสพติดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ ส่วนทักษะการคิดวิเคราะห์ อันนี้ก็สำคัญมาก ช่วยให้เด็กแยกแยะได้ แบบว่าไม่หลงเชื่อง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นคำชักชวน หรือแรงกดดันจากเพื่อน หรือแม้แต่จากสื่อต่างๆ การจัดการอารมณ์ความเครียด อันนี้ก็ตรงๆเลย ถ้าจัดการได้ดี ก็ลดโอกาสที่จะหันไปหายาเพื่อหนีปัญหา แล้วก็เรื่องสัมพันธภาพที่ดีเนี่ย มันก็รวมถึงความกล้า ความสามารถที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้อย่างเหมาะสมด้วยครับ
ฟังดูเป็นรากฐานที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วคู่มือนี้เขาแปลงแนวคิดพวกนี้ไปสู่การเรียนการสอนจริง ๆ ในห้องเรียนยังไงคะ เห็นบอกว่ามีกิจกรรมสำหรับแต่ละชั้นปีเลย
ใช่ครับ อันเนี้ยคือจุดเด่นเลย คือเขาออกแบบเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมที่มันเอ่อบูรณาการเข้าไปในหลักสูตรปกติ โดยเฉพาะในวิชาสุขศึกษา พละศึกษาอะไรพวกนี้ครับ มีการวางแผนละเอียดเลยตั้งแต่ป .หนึ่ง ไปจนถึงม .หก เลยนะ เพื่อให้มันเกิดการพัฒนาทักษะแบบต่อเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนตามพัฒนาการของเด็กจริง ๆ
โห การวางแผนต่อเนื่อง สิบสอง ปีนี่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำเป็นครั้ง ๆ ไปเนาะ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า การพัฒนาทักษะมันไต่ระดับไปยังไงในแต่ละช่วงวัยคะ
ได้ครับได้เลย ถ้าดูภาพรวมนะ จะเห็นการ progression ที่ชัดเจนเลย อย่างช่วงประถมต้นป .หนึ่ง ถึงป .สาม เนี่ย ก็จะเน้นสร้างพื้นฐานความเข้าใจก่อนทักษะเบื้องต้น เช่นป .หนึ่ง อาจจะมีกิจกรรมง่ายๆ อย่างหนูแยกแยะได้ ให้รู้จักว่าอะไรคือยาอะไรไม่ใช่ หรือคนที่ต้องสงสัย ให้รู้จักสังเกตคนแปลกหน้า คนที่อาจจะเป็นอันตรายพอป .สาม ก็อาจจะเริ่มฝึกทักษะปฏิเสธแบบง่ายๆ หรือการขอความช่วยเหลือ ผ่านกิจกรรมบทบาทสมมุติอย่างช่วยหนูหน่อยนะ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ใช้กิจกรรมที่เข้าใจง่าย ๆ เหมาะกับเด็กเล็ก ๆ เลยนะคะ แล้วพอเข้าประถมปลายล่ะคะป .สี่ ถึงป .หก ทักษะที่เน้นจะซับซ้อนขึ้นยังไงบ้าง
ครับพอเด็กโตขึ้น ทักษะก็จะซับซ้อนขึ้นตามวัย อย่างป .สี่ อาจจะมีกิจกรรม รักเพื่อนต้องเตือนกัน ก็จะเน้นเรื่องอิทธิพลของเพื่อนแล้ว พอป .ห้า ก็จะเริ่มฝึกคิดวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร อย่างกิจกรรมเช็คก่อนเชื่อ ให้เท่าทันสื่อต่างๆ ส่วนป .หก ก็จะเริ่มลงลึกขึ้นเรื่องประเภทของยา การใช้ยาในทางที่ผิด และก็ฝึกทักษะการตัดสินใจ การปฏิเสธที่มันต้องหนักแน่นขึ้น รวมถึงการโน้มน้าวเพื่อนไปในทางที่ถูกด้วยครับ
อืมอืมค่ะ พอขึ้นมัธยม ความท้าทายมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งแรงกดดันจากเพื่อน จากสังคม สื่อออนไลน์ต่างๆ อีก แนวทางในคู่มือเขาปรับตัวยังไงคะช่วงนี้
ม .หนึ่ง ถึงม .หก เนี่ย ก็จะเน้นการคิดวิเคราะห์ที่มันลึกซึ้งขึ้น การตระหนักถึงผลกระทบต่อตัวเอง ต่อสังคม แล้วก็การมีส่วนร่วมมากขึ้น อย่างม หนึ่ง อาจจะเรียนรู้เรื่องการใช้โซเชียลมีเดียยังไงให้ปลอดภัย สร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมชัวร์ก่อนแชร์ม สอง ก็เริ่มเรียนรู้เรื่องกฎหมายยาเสพติดแล้วบทลงโทษต่างๆ ในหัวข้อคนไหนต้องรับโทษ ให้เข้าใจผลทางกฎหมาย พอม สาม ก็จะวิเคราะห์เรื่องค่านิยมทางสังคม ที่อาจจะนำไปสู่การใช้ยาหรือผลกระทบระยะยาวต่อสมอง อะไรแบบนี้ครับ
แล้วในระดับมปลายล่ะคะ ที่เด็กๆเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว
มปลายก็จะยิ่งเน้นให้เอาทักษะไปใช้จริงมากขึ้นครับ แล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมด้วย อย่างม สี่ อาจจะมีทำโครงงานสแกนความเสี่ยงในโรงเรียน วิเคราะห์จุดเสี่ยง เสนอแนวทางป้องกัน ม ห้า อาจจะฝึกทำแคมเปญรณรงค์เลย แคมเปญ Say No to Drugs แล้วก็ม หก อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นทำโครงการเพื่อชุมชน อย่าง Big Brothers พี่ใหญ่ใจโต ที่ส่งเสริมให้เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยเหลือรุ่นน้อง หรือคนในชุมชนครับ
การจะนำไปใช้ให้มันเกิดผลทั่วถึงทุกโรงเรียนทุกห้องเรียน มันมีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่ใช่แค่กิจกรรมตามหลักสูตรที่คุณครูทำให้มันเสร็จๆไป
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แน่นอนครับว่าความท้าทายมีอยู่จริง ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคู่มืออย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่การนำไปใช้จริงจังต่อเนื่องแค่ไหน ความท้าทายสำคัญมากๆเลยก็คือ การพัฒนาคุณครูผู้สอนให้มีความเข้าใจในปรัชญา และก็ทักษะการสอนแบบ Life Skills Based Education แบบนี้จริง ๆ คือเข้าใจอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่แค่สอนตามเนื้อหาไป แต่ต้องสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่มันเอื้อต่อการเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะจริง ๆ ด้วย นอกจากนี้เรื่องการสนับสนุนทรัพยากร เวลา และก็การประเมินผลที่เหมาะสม อันนี้ก็สำคัญมากครับ
หมายความว่าแค่มีคู่มือดีๆ อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการสนับสนุนครูแล้วก็ระบบที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และคู่มือนี้เขาก็ตระหนักถึงจุดนี้นะครับ ก็เลยมีการพูดถึงความสำคัญของการสร้างระบบสนับสนุนในโรงเรียนควบคู่ไปด้วย เช่นเอ่อระบบข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่นั้นๆ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ระบบการให้คำปรึกษาที่มีประสิทธิภาพ ระบบการเฝ้าระวัง การรับแจ้งเบาะแสที่มันปลอดภัยสำหรับคนแจ้งด้วย แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองกับชุมชนครับ
ค่ะ การดึงผู้ปกครองชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนอย่างเดียวคงแก้ปัญหาทั้งหมดได้จริง ๆ
ใช่ครับ แนวคิดคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยแล้วก็เกื้อหนุนรอบตัวเด็ก หรือ supportive environment นะครับ ทั้งที่บ้านที่โรงเรียนแล้วก็ในชุมชนด้วย นอกจากนี้ตัวคู่มือเองก็ยังมีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับเอ่อการศึกษานอกระบบ หรือกศน หรือสายอาชีวะ หรือแม้แต่กิจกรรมเสริมหลักสูตรอื่น ๆ ชมรมค่ายอะไรพวกนี้ เพื่อให้เข้าถึงเยาวชนได้ในหลากหลายช่องทางมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ทั้งหมดนี้ฟังดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในการแก้ปัญหายาเสพติดของประเทศเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การป้องกันในกลุ่มเยาวชน ผ่านการศึกษาทักษะชีวิตเนี่ย มันเป็นแค่มิติหนึ่ง ในยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องทำควบคู่ไปกับมิติอื่น ๆ อย่างที่เอ่อมีเกริ่นไว้ในคำนำของคู่มือเหมือนกัน คือต้องมีการปราบปรามผู้ค้าอย่างจริงจัง ซึ่งรวมถึงมาตรการยึดทรัพย์ตามมูลค่า หรือ value based confiscation เพื่อไปตัดวงจรทางการเงินของพวกผู้กระทำผิด แล้วก็ต้องมีการบำบัดรักษาผู้เสพที่มีประสิทธิภาพด้วย คือมันเป็นการทำงานแบบบูรณาการทั้งด้านป้องกัน demand reduction ปราบปราม supply reduction แล้วก็บำบัดรักษา harm reduction ครับ
อ๋อค่ะ การเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมแบบนี้ทำให้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่าการลงทุนกับการศึกษาทักษะชีวิตให้เด็กๆ เนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นทางในระยะยาวจริง ๆ ควบคู่ไปกับมาตรการอื่น ๆ ด้วย
ช่วงวัยใดวัยหนึ่ง การลงทุนในการพัฒนาทักษะชีวิตพวกนี้ ก็เหมือนเราลงทุนสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับอนาคตของชาตินั่นแหละครับ
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราเจาะลึกคู่มือรู้คิดรู้ทันป้องกันยาเสพติดกันในวันนี้เนี่ย เราเห็นถึงความพยายามอย่างมากเลย ในการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับเยาวชนไทย ผ่านการพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็น อย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่องตลอดช่วงวัยเรียนเลยนะคะ เป็นแนวทางป้องกันเชิงรุกที่เน้นสร้างความเข้มแข็งจากข้างในตัวเด็กเอง ควบคู่ไปกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายด้วย
ครับ หัวใจสำคัญคือการมองว่าเยาวชนไม่ใช่แค่ ผู้รับการป้องกันนะ แต่เขาเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตที่ปลอดภัยด้วย การติดอาวุธทางปัญญา แล้วก็ทักษะชีวิตให้พวกเขาเนี่ยก็คือการให้อำนาจเขาในการตัดสินใจเลือกทางเดินที่ถูกต้อง ปลอดภัยได้ด้วยตัวเอง แต่แน่นอนครับความสำเร็จในระยะยาว มันก็ยังขึ้นอยู่กับการนำไปปฏิบัติจริงจังต่อเนื่องแค่ไหน รวมถึงการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในสังคมด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่เน้นการป้องกันระยะยาวผ่านระบบการศึกษาที่น่าติดตามผลต่อไปอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นให้เราได้เอ่อลองขบคิดกันต่อได้นะครับ ในเมื่อแนวทางนี้มุ่งเน้นที่การสร้างทักษะชีวิต ระบบสนับสนุนภายในรั้วโรงเรียนเป็นสำคัญคำถามคือ และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่มันอยู่นอกระบบการศึกษาล่ะครับ เช่น สภาพเศรษฐกิจ สังคม ครอบครัว หรือแม้แต่อิทธิพลจากสื่อจากเทคโนโลยีต่างๆ มันมีอะไรอีกบ้างที่จำเป็นจะต้องได้รับการจัดการควบคู่กันไป เพื่อให้การป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนเนี่ย มันเกิดประสิทธิผลอย่างยั่งยืน และก็รอบด้านอย่างแท้จริง